สวัสดีครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้เราอยู่บนรถครับ รถใคร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาสักหน่อย คนดังแห่งปีครับ
อ้าว โอ้สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับคนดังแห่งปี นี่ เดี๋ยวเรามาดูระยะทางในการวิ่งนะครับ นี่บ่อเรา หน้าดินสวยๆครับอันนี้เราวิ่งอยู่ที่ บ้านบาท กี่วันแล้วนี่
อันนี้วันที่2ครับ
วันที่2
เมื่อวานก็ได้คนละ30
โอ้เมื่อวาน30
ครับ
4 คัน
ครับ
มาสายแล้วเมื่อวานนะ สายแตกอีก วิ่งไม่ไกลครับประมาณ500 เมตรถึงไหม
ไม่ได้ถึงเนี่ย
500 เมตร ตรงนี้เราแต่ก่อนเรามาทำขุดเป็นโคกหนองนาให้แล้วก็พอดีดินไม่พอ แกอยากได้ นาดิน เอามา ใส่ข้างบนอีก นี่เราจัดให้เลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบประหยัดน้ำมันครับนี่เมื่อวานน้ำมันเท่าไหร่
หมดประมาณ600ครับ
ประมาณ600น้ำมัน30 เที่ยว ถือว่า หมู งานหมูหมูครับนานๆจะเจอทีแต่ทีมเราเจอตลอดครับในงานหมูนี่ <laughs> ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้วิ่งไกลนะครับเราจะ เจอแต่งานใกล้ๆแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่างานจะเริ่มซาซาแล้ว รถมันเยอะเหลือเกินเนี่ยไมโครมันมา standby อยู่ตรงนั้นครับนู่นรถดำเขาจอดอยู่ไมโครหมอบนะครับหมอบ ไม่กล้าเกทับเสียคริสนะครับหมอบ นี่ตรงนี้ก็เราก็มาทำชั่วโมงได้7 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาทำอีกครับนี่ตรงนี้ เนี่ยที่เสียคริสลงไป เนี่ยจะติด
อ๋อ
จะจมเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละอาจารย์จะเสียเชิงชาย นี่เราเทตรงนี้นะครับตรงนี้หนึ่งแปลง แล้วก็ตรงนี้ นี่ เป็นโคกหนองนาแบบ มินิมินิแต่ว่าความคิดสร้างสรรค์มากเลยตรงนี้ เจ้าของแก ทำงานบริษัท พอดีอีกประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนนี้ก็จะเกษียณ อายุครบ60 ปีก็บริษัทก็จะ return ว่า retire ออก ดูการถอยครับของอาจารย์โอ ดารา ที่กำลังดราม่าแห่งปี <laughs> เห็นว่าอยู่ทีมนู้นไปโยนหม้อโยนอะไรโยนจานเขามาทีมนี้ว่าจะโยนแมคโครซะหน่อย
โยนแมคโครเลย
<laughs>
แก้วมันธรรมดาไปตอนนี้ แก้วมันธรรมดา
แก้วหม้อในธรรมดาจะจับแมคโครจับรถดำโยนซะหน่อยเดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับ โครงการโคกหนองนา นี่ อันนี้ครับโดยจานโอครับ จานโอสายร้อน นี่มาอยู่ทีมนี้ร้อนนี่ เอาไมโครขุดกลบเลยนะบอกให้ นี่เป็นโคกหนองนานะครับมินิมินิ นี่ดูครับ น้ำตกมารอบหนึ่งแล้วครับนี่ฝนตกมารอบหนึ่งมีน้ำนิดหนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็จะเจาะบาดาลด้วย อันนี้แกวางรั้วแบบสูงนะครับนี่ประมาณ3 เมตร นี่รั้ว3 เมตร ความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลยนะครับนี่แก วางรั้วแล้วแกก็เอาไอ้นี่ไวเมตรนะครับนี่ที่เขาเทพื้นอ่ะ เอาไวเมตรมาใส่เป็นรั้วเลย นะครับเป็นรั้ว ตอนแรกผมก็นึกว่าจะมีโครงการคอนกรีตอะไร ทำถนนเส้นนี้ แต่ไม่ใช่นะครับนู่นเหล็ก อันนี้ใครที่จะคิดที่จะเอาไปทำแบบอย่างนี่สุดยอดเลยนะครับตัวนี้ นี่ผมว่าผมจะทำแบบอย่างเลยแกเลยนี่ ความคิดสร้างสรรค์ครับแกใส่รั้วปุ๊บแกเอาไว้เมตรวิ่งเลยนะครับนี่ วิ่งเป็นรั้ว ทีนี้แกก็จะ ปลูกนะครับพวกถั่วหรือว่าพวกบวบ พวกอะไรไม้เลื้อยอ่ะไอ้ต้นเลื้อยอ่ะ เนี่ยจะให้มันเลื้อยขึ้น นี่แจ๋วเลยครับ นี่ก็ว่ารั้วกินได้นะครับแบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่แบบยุคใหม่สมัยใหม่ ไม่มีผุไม่มีพังแน่นอนครับไม้เวนี้ก็ใช้ได้หลายปีเลยนะครับนี่ใช้จนลืม แล้วก็ แกก็จะทำรั้วทางนี้อีกนะครับข้างในนี่ก็จะใส่รั้วเหมือนกันนะครับนี่ ตรงกลาง ก็จะเป็นช่องว่างปลูก ตรงไอ้ ทางนู้นก็รั้วทางนี้ก็รั้วแล้วก็ใส่ไวเมตรรอบอีก ส่วนข้างบนก็จะเอาไวเมตรนี่คลุมไปอีกนะครับนี่คลุมไปอีก แต่นี้มันก็จะเป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์เวลาเราปลูกแล้วมันจะเลื้อยเป็นอุโมงค์เลยรอบนี่ โอ้ความคิดสร้างสรรค์ครับนี่ โอ้นี่เดี๋ยวรับทรัพย์ก่อน 2,070 บาท อ๋อถูกต้องขอบคุณครับ นี่ ใช้เงินสดนะครับแถวนี้เราไม่รับเงินเส้น จ่ายสดงดเชื่องเบื่อทวง โอ้แดดอบอ้าวยังไงไม่รู้ฝนน่าจะมาหรือเปล่าเมื่อวานก็ปล่อยๆหน่อยนะครับ นี่เราวิ่งตรงนี้เองนะครับมองไปเห็นนะครับประมาณ500 เมตร น่าจะวันนี้น่าจะไม่เสร็จอีกแหละเพราะว่า ตรงนี้น่าจะใช้ดินอยู่ประมาณ150เที่ยว นี่ท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับที่จะทำโคกหนองนา นะครับหรือว่า นี่เราให้ดูเลยว่าโคกหนองนาที่เราทำวางแผนเขาวางแผนกันยังไงตรงนี้ก็จะเป็นที่สร้างนะครับสร้างบ้าน หรือว่ากระท่อม โดยแกจะถมดินตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องถมดินอีก3ชั้นอีกก็สูงประมาณสัก เกือบจะ โอ้โห3 เมตรนะ คือแกต้องการให้มันยกสูงนะครับยกสูงแล้วก็ทำกระท่อมอยู่แบบโอ้โหธรรมชาติโรแมนติก ตรงนี้นี่ ก็ คนเริ่มจะออกมาอยู่เยอะแล้วนะครับแต่ก่อนนี่ ไม่มีใครออกมานะครับตรงโซนนี้ตรงนี้ อันนี้ก็ ปี2ปีนี้ก็เริ่มพัฒนาเริ่มออกกันมาเยอะ นะครับออกกันมาอยู่ คลิปนี้เราพามาดูนะครับโคกหนองนาตรงนี้แกก็จะเสริมนะครับให้มันสูงหน่อย นี่ เดี๋ยวเราก็จะปาด ให้มันดูดี นะครับแล้วก็นี่เนื้อที่1 ไร่หรือเปล่า1 ไร่หรือ2 ไร่ น่าจะ1 ไร่นะครับตรงนี้1 ไร่ เนื้อที่1 ไร่ทำโคกหนองนา ออกแบบ นี่รถดำเราก็ดินหน้าดินเอาหน้าดินสวยๆมาเลยครับนี่ จัดให้เลย วิ่งกันอยู่4 คันนะครับปกติเราวิ่งอยู่กัน7-8 คันพอดีว่างานมันเริ่มซาก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปก่อนนะครับ พอดีว่า งานช่วงนี้ก็เริ่มเบาบางไป ใช้รถเยอะไม่ได้ นี่ครับโดยทักษะ2ครับคันนี้ เฮ้ย เอารถไถออกนะ ไปไล่มาจากนู้นก่อน หรือเทตรงนี้ให้มันกว้างก่อนก็ได้ ดันตรงนี้ให้มันแน่นก่อน ให้เทตรงนี้ก่อน แล้วดัน ดัน ดันให้มันแน่น แล้วเข้าไปเททางนี้สามชั้นนะครับ ตรงนี้
สมอกองรถสามชั้น
ฮะ
สมอกองรถ
เมื่อกองรถ โอ้ย หนู เสมออ่ะ เดะหนูเนาะ สามชั้นหนู เมื่อริมรั้วหนู <laughs> เทอัดไว้เลย เดี๋ยวเอาแมคโครเดินมาเอาตอออกตรงนี้ เดี๋ยวก็มาทำชั่วโมงนี้ เดี๋ยวก็มาเกาแต่งให้แก
ตอตรงไหน
เออ น่ะตอเนาะ
ออกหมดแล้ว
อารานี่เยอะหมด
มันย้ายมาเมื่อเช้า
เจ้าบะย้ายหมด โอ้ยอ่ะ
ย้ายหมด เกิดใจก็หัก
โอ้ ก็ไว้ก่อน เทอัดไว้ก่อน แล้วก็มาเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำชั่วโมงตรงนี้เอง นี่แหละอาจารย์วางแผนอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง ย้ายมาเสียเวลานะครับ รถสี่คันนี้ได้เที่ยวเลยนะครับ นี่เมื่อวาน 30 เที่ยว ปกติแล้วก็ทีมงานเราก็จะทำงานกันอยู่ประมาณนี้แหละครับ มาเลย ตรงเลย พอ พอ นี่ทำท้ายมาใหม่นะครับคันนี้ เจ้าซีรีส์ 500 เรา ท้ายใส่เหล็กหน้าสี่ นี่แข็งแกร่งเลยครับ แต่ก่อนนี่ใช้เป็นของไอ้ตัวพับมานี่ ไม่ทนนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เราก็นี่ให้ดูการทำงานนะครับ ทางทีมงานเราว่าทำกันยังไงนะครับ แบ่งหน้าที่กัน นี่รถไถก็คนขับก็เนี่ยอาจารย์ป๋องนะครับ แต่ว่า โอเคอยู่นะครับคนขับรถไถเรา มอบหมายหน้าที่ก็ทำให้ เรียบร้อยนะครับ บอกงาน บอกครั้งเดียวจบนะครับ นี่รู้เรื่องกัน นี่คือคนเป็นงานแต่ถ้าคนไม่เป็นงานนี่คือบอกยังไงก็มาดูก็เหมือนเดิมครับ ไลบอย เอ้ยนาไว้ก่อนเอ้ย พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเราโบกอาจารย์โอครับอาจารย์โอ คนดังแห่งปีครับคนนี้ นี่มาอยู่กับทีมงานเราก็สร้างสีสันได้ดีนะครับนี่ เดี๋ยวเราโบกอาจารย์โอให้จมท่านหน่อยเดี๋ยว เลย เอาตรงมุมนี้ว่ะป้องนี่ให้มันกว้างหน่อย โอ้ ส่วนคลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับทีมงานเราครับดัมซิ่งดินระเบิดนะครับ สวัสดีครับ